สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาฝากต้อน FC ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม FC ทางช่องก็ถามมาเยอะครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม สำหรับคนที่รอเลขวิ่งเชียงรายนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นี่ครับ เพิ่นจะให้ก่อนเลขออก 1 วันครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขวิ่งเชียงรายแม่นมากครับผม ตั้งแต่ผมถ่ายทำมาครับ สองตัวมาหนึ่งตัวครับผมเนาะ ยังไม่เคยพลาดเด้อ FC ทางช่องครับผม หรือว่าบางงวดครับผมเนาะ ก็ได้ตัวเดียวครับผม นี่ครับ รอก่อนครับผมเนาะ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นมาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่ง 3 ครับผมเนาะ วิ่ง 3 ครับ แต่งวดนี้เลขวิ่งสงขลาจับคู่ให้ด้วยครับ นี่ครับผม วิ่ง 3 บนล่างครับ 30 35 38 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ งวดนี้งวดแรกจับคู่ให้ครับ เลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมา เลขวิ่งนครปฐมนี่ครับ เพิ่นให้วิ่ง 5 มาครับ เพิ่นให้วิ่ง 5 มางวดนี้ ของแท้ครับผมเนาะ วิ่งตัวละ 100,000 ของแท้ครับ แต่ว่างวดนี้ครับผมเนาะ เพิ่นเห็นเลขวิ่งสงขลาจับคู่ให้ เพิ่นก็เลยโทรมาหาผม ให้จับคู่ให้ครับผมเนาะ ให้จับคู่ให้เหมือนกันครับ นี่ครับ เพิ่นจับคู่ให้มาครับ 58 57 50 ครับ 58 57 50 ครับ วิ่ง 5 บนล่างครับ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับผมเนาะ ที่ให้แนวทางมาครับ เพราะว่าครับผมเนาะ เพิ่นบ่เคยให้ช่องใดครับผม สองเจ้านี้กับปทุมธานีครับผมเนาะ เพิ่นว่าผมเป็นคนตรงดี ไม่เคยให้เจ้าไหนครับผมเนาะ อย่างอาจารย์ตีแปดริ้วนี่ก็ไม่เคยให้ใครครับผมเนาะ ก็ไม่เคยให้ช่องไหนครับ แล้วก็มีบางช่องครับผมเนาะ เอาคลิปของผมไปลงครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลา เลขวิ่งนครปฐม หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ เอาไปลงแบบว่าไม่ได้มาขอผม ไม่ได้รับอนุญาตครับผมเนาะ จากผมไป กะแจ้งเตือน FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าอยากดูของแท้ มีสองช่องทาง มีสองช่องทางครับผม ให้ FC ทางช่องเลือกครับผมเนาะ ช่องพหัสคนเดิมครับ ทาง YouTube ครับผมเนาะ พหัสคนเดิมทาง YouTube คนติดตาม 400,000 กว่า แล้วก็พหัส Channel ครับ ทาง YouTube ครับผม คนติดตาม 500,000 กว่าครับผมเนาะ สองช่องทางครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อพวกที่ว่าไปขายเลขหรือว่าไปขายลอตเตอรี่ให้นะอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเพจปลอมเยอะแยะครับผมเนาะ ตามนี้ครับ มาแล้วครับมาแล้ว อาจารย์รันพนมไพรครับมาแล้วครับผม งวดนี้ อันนี้แม่นครศรีก็ส่งมาให้ แม่นครศรี อันนี้ อาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะนี่ครับผมงวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับ บน วิ่ง5ล่างวิ่ง7ครับ05 25 59 72 75 79ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับนี่ครับ เลขประจำวันครับผมเข้าที่951ครับ นี่ครับ951ครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้2คู่เอง หน่อยคู่มาก นี่ครับเอาบริการเสียเวลาครับผมเนาะจะเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะฮ่าฮ่าฮ่ากดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ จะนำรายชื่อไปให้ปู40เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทางช่องครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้15แล้ว ต้องไปก่อนเลขออกครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่อง ฝากรายชื่อมาเยอะมากครับผมฝากรายชื่อมาเยอะมากครับ เดี๋ยวเย็นนี้ครับผมเนาะจะเขียนรายชื่อออกจะมา เอาไปให้ปู40ครับเปิดดวงให้ครับสำหรับคนที่ฝากรายชื่อมาครับผมเนาะ อาจารย์รันพนมไพรงวดนี้ครับผมบนครับ วิ่ง5ครับ บนวิ่ง5ครับ บนวิ่ง5ครับ ล่างวิ่ง7ครับ ล่างวิ่ง7ครับ ครับล่างวิ่ง7จับคู่ครับจับคู่0 5 25 59 ครับ 72 ครับ 75 ครับ 79 ครับ นี่ครับผม หกคู่ครับ บนวิ่ง 5 ล่างวิ่ง 7 ครับ 05 25 59 72 75 79 เน้นที่ 59 แล้วก็ 79 ครับ เน้นที่ 59 แล้วก็ 79 ครับ ลงวันที่ 16 16/11/66 ครับ นี่ครับผม เลขเพิ่นให้มาครับผมเนาะ ให้เป็นแนวทาง FC ทางช่องครับผมเด้อ ทุกอย่างครับผมเนาะ เป็นไปได้หมดครับผมเนาะ ไม่มีเลขดับครับผม อย่าไปหลงเชื่อครับผม เลขดับหนึ่งดับนี่ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ เพราะว่ากองฉลากไม่มีเลขดับครับผมเนาะ เพิ่นเอาใส่ครับผมเนาะ ถูกหน่วยอยู่ครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับ อาจารย์รันพนมไพรงวดนี้ครับ บนวิ่ง 5 ครับผม ล่างวิ่ง 7 ครับ จับคู่ครับ 05 25 59 72 75 79 เน้นที่ 59 79 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ 59 79 ครับ ตามนี้ครับ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่อง เลขวิ่งเชียงราย เลขล็อกวงใน แล้วก็วัดป่าภูจันหอม ปู่ 40 พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ของพ่อศักดิ์ ของแม่ครัว ปู่ 38 เยอะแยะมาก พรุ่งนี้ครับผมเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ครับ จะสรุปเลขให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ สรุปเลขเด่นเลขดังทางช่องผมครับ ตามนี้ครับ แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับผม